ด่วนตอนนี้เลยไม่งั้นของจะหมดแว่นตาสีชมพูทำง่ายมากๆเลยค่ะ แจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่น ชิ้นเท่านั้น บอกเลยว่าอันนี้สวยและห้ามพลาดเด็ดขาด นานๆทีจะมีแว่นตาสวยๆมานะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ น้องๆต้องไปที่เดียวกับพี่แป้งนะคะ นี่นะคะให้น้องๆวิ่งมาตรงนี้ได้เลย หรือจะ teleport ด้านซ้ายมือไปก็ได้นะคะ หากน้องๆขึ้นว่า teleport เมื่อไม่ขึ้นนะคะ ให้กด E เข้ามาตรงนี้ได้เลย สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆต้องเปิด quest ตรงเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นมาก่อนนะคะ เราจะต้องดู quest ก่อนว่าของน้องๆเนี่ยจะต้องฟังเพลงอะไรบ้าง ของพี่นะคะขึ้น สี่ ห้า หก ใช่ไหมด้านซ้ายมือของพี่พี่ก็ต้องฟังเพลง สี่ ห้า หก ของน้องๆบางคนอาจจะเป็น สอง สาม สี่เงี้ยน้องๆก็ต้องฟังเพลง สอง สาม สี่ นะคะ น้องๆห้ามกดกอเพลง ห้ามกดข้ามเพลงนะคะน้องๆแล้วเราต้องฟังเพลงให้จบทีละหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงนะคะ ไม่งั้นนะคะน้องๆจะไม่ได้ของนะคะ ห้ามกดข้ามเด็ดขาดเด้อถ้าน้องๆทำครบนะคะ ให้น้องกดแล้วก็กด buy item ได้เลยนะคะ ของก็จะขึ้นแบบนี้ รีบมาทำนะคะ เพราะมันง่ายมากเดี๋ยวหมดก่อน